อืมว่าหนูแลนเขานี่ละมันคืนเนาะนี่ท่านได้ออกคือติเมื่อยเฝ้าได้นี่นะอืมมดแบตสองหน่วยท่านได้ออกอยู่เฮ้ยกูเฝ้ามาได้3คืนได้ท่านได้ออกกี่หนูหามนี่แลนกับกอไผ่นี่นะใส่ว่าหนูนี่วะอืมคือบอกออกมาว่าอืม
เอ้ยโอ้ยลูกพี่
ไม่ยัง
เจ้าก็อยู่หม่องเก่าข่อยนอนเฝ้าสามมื้อแล้วเนี่ย
มันได้ออกมาอยู่
โอ้ย เข้าไปจักโตน่ะ
ฮะ
มันเข้าไปจักโต
มันเข้าไปขั้วหนึ่งหั่น
โอ้ย มันสิคือบ่ล่ะอ้าย
มันน่ะสิมีอั่นพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายมันแล่นเขาหั่นนี่
โอ้
มันเป็นหยัง มันถ่ายอยู่นี่3คืนมันเป็นหยัง มึงมีหน้าที่นอนมึงก็นอนไปมึงต้องเบ้าหลาย
ข่อยกัน ข่อยก็นอนเมื่อยแล้วเนาะ
เฮ้ยก็มันได้สินอนเมื่อย
หิวก็หิวแหมหนูก็ยังไม่ได้ปิ้งซ้ำ
โอ้ ย ยังตัวเนาะถ่าซะก่อนมันบ่ออกง่ายดอก มันสิออกมาอยู่
จักมื้อล่ะบัดนี้นะ
หึ
มันสิออกจักมื้อ
จะมือน่ะตอนนี้เขาเฝ้าอยู่จะมือกูลง
สาม
สามมือ
ข่อยนอนสามมื้อแล้วเนี่ย
นอนเฝ้าโลดมีแต่ที่นอนนอนโลด
ข่อยสิเมื่อแล้วเด้เมียข่อยสิให้
เมื่อล่ะ มึงบ่มึงบ่ฮักลูกพี่สิ
ว้ายข่อยนอนเฝ้ากับหนูจำเจ้าน่ะสามมื้อแล้วเมียข่อยสิให้แหม
สามมือแล้ว เฮ้ยไปมือมือมือมึงอุ้ยอ่อนอีหลีมึงนี่แม่
หนูก็บ่ได้กินแหม
นอนเฝ้าบ่ได้ติ
โอ้ยนอนจนหมอนแตกแล้ว
โอ้ยไปไปไปมือมือมือ
ไปหาอยากหาข้าวกินอยู่บ้านก่อน คนหยังพามันนอนเฝ้าหนูสามมื้อแล้ว
มึงจะจมมึงจะจมเฝ้า3คืนนั่นหนูมาออกเนาะมันออกกูก็ซักจึกเลยแหละมันมันเข้าขั้วไงมันมันก็ต้องมีตัวใหญ่เนาะเอ้ยเนาะ
หมายเจ้าเดี๋ยวครับ
นะเอ็ดหยัง
ไปเบิ้งลูกพี่ข่อยได้ไหม
เป็นหยัง
นอนเฝ้าให้ข่อยมานอนเฝ้าหนูไหมสามมื้อ
เป่าหนู
นั่งอยู่บ่เฮ็ดหยังเลย เบิ้งหนูถามมัน้ออกมาไหม
โอ ไปเฝ้าหู้หนูอยู่
เอ้ยยังบ่ออกมาเลย
บ้ามันก็มันเป็นบ้าบ่มันที่เฝ้าหยังคักแท้แท้
ไปเอาลูกพี่ข่อยเมื่อไงเด้อ
อยู่พุ่นน่ะ
ครับย่างไปเลย
เอ้ยบักฮาลูกน้องเนี่ยมันยาอ่อนนี่บักฮาวนี่ให้มันนอนเฝ้านำกูบ่ต้องกูให้นอนเฝ้าซื่อๆก็บ่นอน
เมียต้อม
กูนี่มายืนเฝ้าผู้เดียวกูหาหนูอยู่
หืม
กูยืนนอน3คืนบ่ได้นอนไม่ยังจ้า
ว่าเห็นมึงจมมึงมึงมึงเฮ็ดหยังมึงเฝ้าหยังสิ
จมน้ำบักลูกน้องเมื่อปะเนาะก็ยืนเฝ้าหนูนี่3คืนท่านออกมาจากห้างกอไผ่อยู่นี่น่ะ
นอนเฝ้าหนู
อืม3คืนแล้ว
พาเอาหนูนี่นะ
เมนมันออกมามันเข้าไปขั้วหนึงหั่นน่ะเข้าไปขั้วหนึ่ง
โอ้ย
3 คืนบักลูกน้องก็ให้มานอนเฝ้ามันเมื่อบักฮาทั้งสิ้นมานี่
ก็อยากคักปานนั้นเนาะสามมือ
อยากจะเนาะอีห่ามีบอกว่ามันถ้าบ่มีหนูบ่ต้องกลับบ้านมันว่า
โอ้ยก็ยากก็โดว่าอยากกินหนูก็ได้
บ่ได้กินข้าวกินน้ำมา3มื้อ3คืนแล้วน่ะเฝ้าหนูห้างเดียวนี่น่ะ
โอ้ยมึงไม่ได้กินข้าวอยู่เลยน่ะ
เออ
โอ้ยไปไปไปนั่นนั่นไปหากินก้อยซีดกับกูพุ่น
ก็ชีนบ่
เออกินซีดมันก้อย
ไม่บ่จ้า
แซ่บๆ